Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ Student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ ค่ะ และเราจะมาเริ่มเรียนการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากกันก่อนค่ะ Student เห็นภาพสิ่งของเหล่านี้ไหมคะ เราจะมาเริ่มการเปรียบเทียบจำนวนสิ่งของกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะมานับจำนวนสิ่งของเหล่านี้กันก่อนค่ะ เริ่มจากนับส้อมกันก่อนค่ะ Student Student นับไปพร้อมๆกับ Teacher เลยนะคะ one two three มีส้อมสามคันใช่ไหมคะ ต่อไปไปนับช้อนกันค่ะ one two three four five six มีช้อนหกคันค่ะ ต่อไปไปนับมีดกันค่ะ one two มีมีดสองเล่มค่ะ และถ้าเราต้องการเปรียบเทียบจำนวนของสิ่งของได้อย่างชัดเจน Student คิดว่าเราจะใช้วิธีการใดได้บ้างคะ ในวันนี้นะคะ Teacher จะยกตัวอย่างการใช้แถบจำนวนค่ะ Student มาช่วย Teacher ระบายสีตามจำนวนของสิ่งของกันด้วยนะคะ เริ่มต้นจากส้อมค่ะ ส้อมมีสามคัน ดังนั้นเราจะระบายสีลงในแถบจำนวนสามช่องค่ะ มาเริ่มระบายเลยค่ะ ต่อไปช้อน ช้อนมีหกคัน เราก็จะระบายสีลงในแถบจำนวนหกช่องค่ะ เริ่มระบายเลยค่ะ ต่อไปมีด มีดมีสองเล่ม ก็ระบายลงในแถบจำนวนสองช่องค่ะ เมื่อเราระบายสีจำนวนสิ่งของทั้งหมดแล้ว เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งของใดมีจำนวนน้อยที่สุด สิ่งของใดมีจำนวนมากที่สุด และในตัวอย่างข้อนี้นะคะ เราจะมาเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากกันค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนสิ่งของที่น้อยที่สุดก็คือมีด ต่อไปก็คือส้อม และสิ่งที่มากที่สุดก็คือ ช้อนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่า มีดมีน้อยที่สุดก็คือสอง มากกว่าสอง แต่น้อยกว่าหกก็คือสาม จำนวนที่มากที่สุดก็คือหกค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อนี้นะคะเราจะเปรียบเทียบจำนวนผลไม้กันค่ะ ก่อนอื่นเรามานับจำนวนผลไม้กันก่อนนะคะ เริ่มที่แอปเปิลค่ะ Student นับไปพร้อมๆกับ Teacher เลยนะคะ one two three four แอปเปิลมีสี่ผลค่ะ ต่อไปส้มค่ะ one two ส้มมีสองผลค่ะ ต่อไปกล้วย one กล้วยมีหนึ่งผลค่ะ เมื่อเรานับจำนวนของผลไม้เสร็จทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้แถบจำนวนกันค่ะ Student อย่าลืมช่วย Teacher ระบายสีด้วยนะคะ เริ่มที่แอปเปิลกันก่อนค่ะ แอปเปิลมีสี่ผล ดังนั้นเราก็จะระบายสีลงในแถบจำนวนสี่ช่องค่ะ เริ่มระบายกันเลยค่ะ อ่า ระบายแอปเปิลเสร็จแล้วต่อไปก็ไประบายส้มค่ะ ส้มมีสองผลก็ระบายลงในแถบจำนวนสองช่องค่ะ เสร็จแล้วก็ไประบายกล้วยกันค่ะ กล้วยมีหนึ่งผล ก็ระบายลงในแถบจำนวนหนึ่งช่องค่ะ อ่า ระบายกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าผลไม้ชนิดใดมีมากที่สุด และผลไม้ชนิดใดมีน้อยที่สุด ในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากกันค่ะ อ่า เราได้เรียงจำนวนจากน้อยไปหามากแล้วนะคะ จำนวนที่มีน้อยที่สุดก็คือกล้วย ถัดไปก็คือส้ม ซึ่งส้มมีสองผล มีค่ามากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าแอปเปิ้ลซึ่งมีสี่ผล และจำนวนที่มากที่สุดก็คือแอปเปิ้ล จึงเรียงได้ดังนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบจำนวนสัตว์กันค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมานับจำนวนของสัตว์ก่อน เริ่มต้นที่นับไก่กันก่อนค่ะ Student นับไปพร้อมๆกับ Teacher นะคะ one two three four five มีไก่ทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ต่อไปไปนับปูค่ะ one two three มีปู สาม ตัวค่ะ ต่อไปนับกบค่ะ one two three four กบมี สี่ ตัวค่ะ และตัวสุดท้ายคือปลา one ปลามี หนึ่ง ตัวค่ะ เมื่อเรานับจำนวนของสัตว์เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้แถบจำนวนกันค่ะ เริ่มต้นที่ไก่ ไก่มีทั้งหมด ห้า ตัว ดังนั้นเราก็จะระบายสีลงในแถบจำนวน ห้า ช่องค่ะ เริ่มระบายเลยนะคะ ต่อไประบายปูค่ะ ปูมี สาม ตัว ก็ระบายลงในแถบจำนวน สาม ช่องค่ะ ต่อไป กบ กบมี สี่ ตัว ก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สี่ ช่องค่ะ ตัวสุดท้าย ปลา ปลามี หนึ่ง ตัว ก็ระบายสีลงในแถบจำนวน หนึ่ง ช่องค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จทั้งหมดแล้ว เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า สัตว์ชนิดไหนที่มีมากที่สุด และสัตว์ชนิดไหนที่มีน้อยที่สุด ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะมาเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากกันค่ะ และนี่คือการเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากค่ะ จะเห็นได้ว่าปลามีหนึ่งตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ปูมีสามตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสี่ กบมีสี่ตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าสามแต่น้อยกว่าห้า ไก่มีห้าตัว ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยกันบ้างค่ะ Student เห็นภาพแมว หนังสือ และคัพเค้กนี้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเรามานับจำนวนของแมวกันก่อนค่ะ Student นับไปพร้อมๆกับ Teacher นะคะ one two three four แมวมีทั้งหมด สี่ ตัว ต่อไปไปนับหนังสือกันค่ะ one two three หนังสือมี สาม เล่ม ต่อไปไปนับคัพเค้กกันนะคะ one two three four five คัพเค้กมี ห้า ชิ้น เมื่อเรานับจำนวนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้แถบจำนวนกันค่ะ เริ่มต้นที่แมว แมวมีทั้งหมด สี่ ตัว ดังนั้นเราก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สี่ ช่องนั่นเองค่ะ เริ่มระบายเลยนะคะ ต่อไปหนังสือค่ะ หนังสือมี สาม เล่ม ก็ระบายลงในแถบจำนวน สาม ช่องค่ะ และคัพเค้ก คัพเค้กมี ห้า ชิ้น ระบายลงในแถบจำนวน ห้า ช่องเลยค่ะ อ่า ระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราระบายเสร็จแล้วนะคะ ในตัวอย่างข้อนี้เราจะมาเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยกันค่ะ เราสามารถเรียงจำนวนได้ดังนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าคัพเค้กมีทั้งหมด ห้า ชิ้น ซึ่งมีจำนวนมากที่สุด ต่อไปแมวมี สี่ ตัว ซึ่งมีจำนวนที่น้อยกว่าคัพเค้กแต่มากกว่าหนังสือ และหนังสือมี สาม เล่ม ซึ่งมีจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนของตัวเลขค่ะ โดยเราจะเปรียบเทียบจำนวนจากมากไปหาน้อยค่ะ และ teacher ก็จะใช้แถบจำนวนในการเปรียบเทียบเหมือนเดิมค่ะ เรามาระบายสีแถบจำนวนตัวเลขกันนะคะ ตัวเลขแรก แปด ก็ระบายสีลงในแถบจำนวน แปด ช่องค่ะ ต่อไป เจ็ด ระบายสีลงในแถบจำนวน เจ็ด ช่องค่ะ ต่อไป เก้า ระบายสีลงในแถบจำนวน เก้า ช่องค่ะ ต่อไป หก ระบายสีลงในแถบจำนวน หก ช่องค่ะ และต่อไป สิบ ก็ระบายสีลงในแถบจำนวน สิบ ช่องค่ะ เมื่อเราระบายสีเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า ตัวเลขไหนน้อยที่สุดและตัวเลขไหนมากที่สุดค่ะ เราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ สิบ มากที่สุด ลดลงมาก็คือ เก้า ซึ่งน้อยกว่า สิบ แต่มากกว่า แปด ลดลงมาก็คือ แปด ซึ่งน้อยกว่า เก้า แต่มากกว่า เจ็ด ลดลงมาก็คือ เจ็ด ซึ่งน้อยกว่า แปด แต่มากกว่า หก และตัวสุดท้ายก็คือ หก ซึ่งมีค่าน้อยที่สุดค่ะ ตัวอย่างในข้อนี้นะคะ เป็นการเรียงลำดับของตัวเลขค่ะ เรามาคิดไปพร้อมๆกันนะคะ student ตัวเลขแรกที่เขาให้มาก็คือ หนึ่ง เว้นช่องว่างไว้ และเป็น สาม student คิดว่าเราควรเติมตัวเลขใดลงไปคะ ใช่แล้วค่ะ สอง นั่นเองค่ะ เพราะว่า สอง มีค่ามากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า สาม มาดูตัวเลขถัดไปนะคะ ก็คือ สี่ และ ห้า ต่อไปควรเติมตัวเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ เติม หก นั่นเองค่ะ เพราะว่า หก มีค่ามากกว่า ห้า การเปรียบเทียบจำนวนในข้อนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนจากน้อยไปหามากนั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ เขาให้ตัวเลขแรกมาก็คือ เก้า ตัวเลขถัดไปคือ แปด ตัวเลขถัดไปคือ เจ็ด Student สังเกตไหมคะว่าตัวเลขมันลดลง และหลัง เจ็ด เราควรเติมตัวเลขใดคะ Student ใช่แล้วค่ะ เติม หก นั่นเองค่ะ เพราะว่า หก มีค่าน้อยกว่า เจ็ด แต่มากกว่า ห้า และหลัง ห้า ควรเติมเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ควรเติมเลขสี่ เพราะว่า สี่ มีค่าน้อยกว่า ห้า Student สังเกตไหมคะว่า ตัวเลขจาก เก้า ถึง สี่ เป็นตัวเลขที่ลดลง ซึ่งในข้อนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ Teacher ก็มีใบงานให้ Student ได้ทำกันด้วยค่ะ และนี่คือหน้าตาของใบงานนะคะ ก่อนทำใบงาน Student อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใบงานนี้นะคะ เขาให้เติมตัวเลขที่หายไปค่ะ Teacher มีตัวอย่างให้ Student ได้ดูกันด้วยนะคะ เรามาลองคิดไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มที่ข้อหนึ่งก่อนเลยค่ะ ตัวเลขแรกเขาให้มาก็คือ สี่ ถัดไปคือ ห้า ถัดไปคือ หก Student สังเกตไหมคะว่าจำนวนของตัวเลขเพิ่มขึ้น และเราควรเติมตัวเลขใดลงไปคะ Student ใช่แล้วค่ะ เราควรเติมเลข เจ็ด ลงไปค่ะ เพราะว่า เจ็ด มีค่ามากกว่า หก แต่ว่าน้อยกว่า แปด นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ตัวเลขแรกก็คือ สอง เขาเว้นช่องว่างไว้ให้เรา ตัวเลขถัดไปคือ สี่ ตัวเลขถัดไปคือ ห้า และตัวเลขถัดไปคือ หก Student สังเกตไหมคะว่า สี่ ห้า หก เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่า สอง เพิ่มขึ้นไปอีกก็คือตัวเลขใดคะ ก็คือตัวเลข สาม นั่นเองค่ะ เพราะว่า สาม มีค่ามากกว่า สอง แต่น้อยกว่า สี่ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Student Teacher หวังว่า Student ต้องทำใบงานได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Student Teacher เชื่อว่า Student ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนค่ะ และในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มีการระบาดของโรคโควิด Teacher อยากฝากให้ Student ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องสวมใส่แมสทุกครั้งด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ Student สวัสดีค่ะ